สวัสดีครับ ผมแบงค์ทองทงครับ มื้อนี้พบกับสะแตกไปจ่มไปครับ มื้อนี้ผมได้กุ้งมาสดๆ เลยเด้อครับ เนี่ย มันมาน็อกน้ำพอดีก็เลยเซ็ตของน้องเลย ว่าสิมากินกับเนี่ยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เฮ็ดเองเลยครับ ใส่ฮอดน้ำปลาแดกพุ้นเด้ แล้วก็มีนี่ ซอโยะ ซอโยะ <laughs> ซอโยะ เขาเอิ้นว่าหยัง ใส่วาซาบินะครับ คือญี่ปุ่นเขากิน มื้อนี้ซาซิมิกุ้งสดๆ เลยครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด สิลองกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แซ่บบ่ เนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ ผมสิเอาล้างน้ำก่อนเด้ น้ำผมอยู่นี่ มาเขย่าเขย่าให้ขี้ฝุ่นมันออกนะครับ เนี่ย แกะอยู่นี่เลยข้างล่าง ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใดบ่กินดิบ <laughs> อย่าว่ากันนะครับ เนี่ย นี่ พอแกะแล้วมันก็สิเป็นสดๆ จั่งซี้ครับ เนี่ย แล้วก็ตุย ตุย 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 บับเข้าเลยเบิ่ง อื้อหือ สุดยอดครับ นะครับ เบิ่ง สดๆ แกะ หัวมันก็เอาไว้ย่างได้เลยครับ ผมก็แกะออกสิ แกะเปลือกมันออกนะครับ แล้วก็ล้าง เอาขี้มันออกก่อน ล้างน้ำ คุย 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 ผักกรอบๆ เลย หินคักผักกาดนี่ เออ ตัวนี้ใหญ่คักครับ ผักกาดหิน หินอีหลี เอ้ย บ่แม่นวาซาบิโลด เดี๋ยว คุยครับ เนี่ย ตรงเลงตรงเลงตรงเลง สุดยอด คะน้ากรอบๆ ผักเลย มันมีกลิ่นคาว มันสดนะครับ ผมได้มามันยังดิ้นดองแดงดองแดงอยู่เด้ เนี่ยตอนนี้มันก็ดิ้นอยู่ครับ แต่ว่าเอามาน็อกน้ำไป ซาซิมิ ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาแดกเฮา ปลาแดกบ้านเฮา นี่ บับเข้าโลด กาดขาว ลองแบบญี่ปุ่นบ้าง โชยุ เป็นจั่งใดโชยุ แล้วก็ วาซาบิ อันนี้แบบเป็นซองครับ บีบใส่ โอ้ยคือบ่ไหลล่ะ <laughs> บ่อยากไหลเพราะมันห้อย ใส่หลายบ่ได้เดะมันหืนหืนขึ้นหูดัง เนี่ย เอาลองก่อน โอ้ สดๆเลย สิลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดสิพอแซ่บบ่ นี่ใส่โชยุ จ้ำน้อยๆเบิ่ง อุปาดโธ่ ลองเบิ่ง หวานอยู่ครับ หวานจ๊วยๆ สุดยอด เนื้อมันหวานเนื้อกุ้งนะครับ ว่าสดๆเลยเด้ ผมได้มา บ่คาว กลิ่นมันหอม เข้ากันคักกับใส่ผักกรอบๆสดๆเลยผัก นะ จ้ำเข้า บับเข้าเบิ่ง ผักนี่ก็แซ่บ สุดยอด เข้ากันครับ แกะสดๆเลย เห็นบ่ครับ สดๆ ฝนก็ทรงสิตก ฟ้าก็ฮ้องบั่มบั่มบั่มโลด <laughs> อยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ นี่ ล้างปั๊บ เห็นบ่ครับ นี่ใส นี่ใส ตวยเข้า เนี่ย ผักเขา มันกรอบ สุดยอด เดี๋ยวมาโลนึงครับกุ้ง กุ้งสดๆ กับผักกรอบๆ เข้ากันดีคักครับ ผมล้างนะ วาซาบิกับโชยุแหน่จักหน่อย คุเร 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 <laughs> หวานตุ้ยๆ ใส่กันเลยไหม สุดยอด สุดยอดเลยครับ ย่างก็แซ่บเด้ครับคันมันสด แต่ว่าอยากลองมาเฮ็ดซาซิมิเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใด โอ้ มันแน่นอนอีหลี แบบสดๆ ทีแรกว่าสิให้มันเต้นล่ะพี่น้อง พอดีมาพักมันน็อกน้ำ มันเมื่อย มันก็เลยนอนเฮ็ดอ่องป่องอยู่นี่ <laughs> อ่ะ บัดนี้ซีฟู้ดเด้ เนี่ย น้ำจิ้มตำเอง โคเล โคเล ปั๊บ เอามาผสมอันนี้แหน่จักหน่อยลองเบิ่ง ญี่ปุ่นกับไทย สุดยอด หมดเท่านั้น หวานจ่วยๆ ครับ โตใหญ่ สดๆ ขึ้นจากแม่น้ำมา หวาน ฟ้าฮ้อง อย่าลงแถวนี้เด้อ สิลงไสก็อย่าลง อย่ามาลงแถวนี้เด้อ ฟ้าก็ได้ คันคนบ่กินก็บ่ตก พี่น้อง ฝนมา ฝนมาแล้ว ฝนตกมาแล้ว จั่งใดคันเบิ่งบ่จบ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ค่อยเบิ่งคลิปหน้าก็ได้ เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนมันตก คันมันตกแฮง ผมสิแล่นเข้าเฮือนเลยเด้ แต่ตอนนี้กินไปก่อน แซ่บเนาะ นั่น มาแล้ว ห่วย จะเป็นขัดบรรยากาศเหมือนคนกำลังกิน เนี่ย เพื่อนพี่น้อง นี่ตากฝนเลยก็ได้ตัว บ่ทันแล้ว จั่งใดพ้อกันคลิปหน้า ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ จั่งใดมื้อนี้ผมไปก่อนนะครับ ฝนมันตกแล้ว พ้อกันโอกาสหน้า จั่งใดขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน รวยๆ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปกินข้างในก่อน